สวัสดีครับ ผมช่างหนึ่ง Smile IT Service ครับ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการเปลี่ยนจอในโมเดล 2179 เราไปดูกันเลย
มี iPhone ที่พังพังชวนมาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้ มีไอ้ Mac หรือ macbook Pro จะพาไปโชว์ส่งมาเราซ่อมได้ เรามีความยินดีที่จะคอยให้บริการเราสักไม้ไอที่มีความชำนาญเราเชี่ยวชาญโดยตรงคุณจงเรียกใช้ด่วน
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเปลี่ยนโมเดลรุ่นนี้ มันอาจจะเร็วไปหน่อย
มันอาจจะเร็วไปหน่อย
แต่ไม่ต้องใส่ใจนะครับ ถ้าไม่ได้ซ่อมเอง ถ้า macbook ของคุณมีปัญหาส่งมาให้เราซ่อมดีกว่า Smile IT Service 10 สาขาทั่วกรุงเทพและจันทบุรี ส่งมานะครับ ช่วงนี้ผมร้อนเงิน
Smile IT Service คือ best ทางบริการ